เปลี่ยนกรอบแว่นใหม่ ใช้เลนส์คู่เดิมได้ไหม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เคยไหมคะ แว่นที่ใส่อยู่ทรงเดิมๆ ใส่แล้วเบื่อ หรือใส่แว่นตัวนี้รู้สึกไม่มั่นใจ แต่ก็ยังรู้สึกเสียดายเลนส์สายตาคู่นี้ที่ยังมีคุณภาพดีอยู่ ไม่ต้องเสียใจไปนะ คุณสามารถเปลี่ยนเฉพาะกรอบ แต่ใช้เลนส์เดิมได้ มีปัจจัยที่ต้องคำนึงดังนี้ หนึ่ง ขนาดของช่องใส่เลนส์ของกรอบแว่นอันใหม่ ต้องเล็กหรือเท่ากับเลนส์คู่เดิม ถึงจะนำมาประกอบใส่แว่นใหม่ได้พอดี สอง กรอบแว่นตาบางประเภท ต้องใช้กับเลนส์จำเพาะรุ่นเท่านั้น เช่น กรอบเจาะน็อตหรือกรอบเสาล่อง ควรใช้กับเลนส์เนื้อเหนียว สาม ชนิดเลนส์เดิมว่าเหมาะสมกับกรอบรุ่นนี้ไหม เช่น เลนส์ progressive หรือเลนส์เฉพาะทาง จะต้องมีจุดประกอบหรือจุด center ใกล้เคียงกับกรอบแว่นเดิม หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แวะมาที่แว่นด็อกเตอร์อายมหาชัย